สวัสดีครับ คลิปนี้พามารับชมงานเทคานทับหลังโซนห้องน้ำแล้วก็ประตูออกหลังบ้านนะครับตอนนี้ทีมงานก็กำลังทำการเทนะครับ เป็นการเท คานทับหลังครับคานทับหลังของเรามีขนาดอยู่ สิบห้า เซนนะครับ เราเท สิบห้า เซนนะครับ แบบเราทำมา ยี่สิบ นะครับ โดยเราใช้ตัว เหล็กข้ออ้อยตัวยูนะครับนี่ มารัดปากแบบนะครับ มารัดแบบเอาไว้เพื่อ ความแข็งแรงนั่นเองนะครับ ตอนนี้ทีมงานก็กำลังลำเลียงคอนกรีตขึ้นมานะครับ คอนกรีตด้านในนะครับ เป็นคอนกรีตผสมมือครับหนึ่งต่อสองต่อสี่นะครับ ส่วนเหล็กเสริม เราก็จะเป็นเหล็กเก้ามิลนะครับ เป็นเหล็กเก้ามิล ส่วนเหล็กปลอกก็จะเป็นเหล็กหกมิลนะครับนี่นะครับ ครับเทไปก็จะทำการกระทุ้งไปนะครับ ใช้เกียงใบโพกระทุ้งก็ได้ครับ เพื่อความแข็งแรงนะครับ ส่วน เสาเอ็นของเราเทเต็มเรียบร้อยแล้วนะครับ เทลงไปเทลงไปเลยครับ เราก็ใช้เกียงใบโพในการกระทุ้งก็ได้นะครับ เพราะว่า ถ้าเราใช้ไวเลเตอร์ในแบบอาจจะปริแตกได้นะครับ ส่วนเสาเอ็นประตูเราเทเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็มีการเคาะด้วยนะครับ ก็ใกล้จะเต็มแล้วนะครับ อีกนิดเดียวนะครับ
เปิดสูสีกัน
เราใช้ตัว ยู นะครับในการล็อกแบบนะครับ ค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะ แต่ถ้าไม่ใช้ตัว ยู ก็ใช้ สกรูหรือว่าน็อตดำก็ได้นะครับ ขัน ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ ก็จะแข็งแรงเช่นกันนะครับ นี่ก็เป็นงานเทคานทับหลังครับ จะเป็นประตูออกนอกบ้านนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ